เรือนแพ สุขจริง
คุณกิติ สวัสดีครับ
อ่ะจัดการซะ
เอ่อครูครับ จัดการอะไรครับ
<laughs> เนื้อเสียงแบบเองเนี่ย หมื่นคนจะมีสักคนนะ
นี่จะทำอะไรครับครู
ยังไม่รู้อีกเหรอลิน
ไม่ ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดใช่ไหมครับ ไม่นะ ครู จริงไหม จริงไหมครับครู จริงเหรอครับนี่หมายความว่า ผมจะเป็นนักร้องในวงครูเลยเหรอครับ
ยินดีต้อนรับนรินทร์
ใช่ ใช่ ขอบคุณนะครับครูครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ลินเบาๆ เบาๆสิลิน
พี่ดา
โอ๊ย อุ๊ย นี่ ลินรีบไปวัดตัวสิอย่ามัวแต่เล่นอยู่นะ
มื้อนี้เนี่ยผมขอเลี้ยงคุณสีดาเป็นการขอบคุณแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นี่ จะขอบคุณไปถึงไหนนะคะเลิกขอบคุณได้แล้ว ฉันเนี่ยเป็นคนแค่หาโอกาสมาให้เธอ ที่เหลือเป็นความสามารถของเธอล้วนๆเลยนะ
โหแต่ถึงยังไงเนี่ย ผมก็จะไม่วันลืมบุญคุณของคุณสีดาครั้งนี้เด็ดขาด
เลิกเรียกว่าคุณสีดาได้แล้วนะเรียกคุณแล้วมันจั๊กจี้ยังไงก็ไม่รู้อะเอางี้ละกัน ต่อไปนี้นะรินเรียกว่า พี่ดา นะ
<laughs> ครับพี่ดา อร่อยนะครับ
อร่อย
เอ้า สวัสดีครับ
คุณพี่มาแล้วเหรอคะ รินเขากำลังเลี้ยงขอบคุณดานะคะที่ช่วยเขา ตอนนี้รินเขาได้เป็นนักร้องของครูกิติแล้วนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะ
เอ่อเดี๋ยวดาขอตัวไปห้องน้ำแป๊บนึงนะคะคุยไปก่อนนะคะ
เออผู้การครับผู้การจะทานด้วยกันไหมครับร้านนี้เนี่ยอร่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวผมสั่งให้ พี่ครับพี่
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องอ่ะ
ไม่ทานเหรอครับ
ฉันไม่ชอบมากินของอะไรในที่แบบนี้ เพราะถ้ามีใครมาเห็นเข้าเนี่ยมันจะดูไม่เหมาะสมนะ
ครับ
เอางี้ไหม คราวหน้า ถ้าอยากจะพา ดาเขาไปทานข้าว ก็ไปแถว ภัตตาคารที่วังบุรพาสิ ดาเขาชอบแบบนั้น รู้จักวังบุรพาไหม
อ๋อเออ รู้จักครับเคยได้ยินชื่ออยู่บ้าง แต่ ผู้การอย่าไปบอกใครนะครับ คือ ผมไม่มีเงินไปทานที่แบบนั้นหรอกครับ
ไม่มีเงิน ถ้าอย่างนั้นคราวหน้าก็ไม่ต้องเลี้ยงนะ เพราะฉันไม่ชอบให้ดามากินอะไรในที่แบบนี้ มันดูไร้สกุล
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะลิน
ครับ
ไปค่ะคุณพ่อ
เขาว่าเราไร้สกุลหรือเปล่าวะ
ถ้าเองเรียนหนังสือไม่จบ ไม่ต้องกลับมาให้ข้าเห็นหน้าอีก
ขอโทษนะพ่อ ที่ฉันกลับมาหาพ่อ ทั้งที่เรียนไม่จบ
พ่อ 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 ฉันเองนะอยู่หรือเปล่า พ่อ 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 พ่ออยู่หรือเปล่า ให้ฉันขึ้นไปเถอะพ่อ พ่อ
เอ็งกลับมาทำไมวะฮะ หมาที่ไหนมันคาบข่าวไปบอก
ไม่ใช่หมาที่ไหนคาบข่าวไปบอกหรอก จะเทียบ อาตมาเองนี่แหละ
หลวงพ่อ
ใช่
โอ้หลวงพ่อ ก็ ฉันบอกแล้วไงว่า ถ้าไอ้เจมันเรียนไม่จบในร้อยมันไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้า แล้วเรื่องแค่นี้ หลวงพ่อไปบอกมันทำไมอ่ะ
พ่อ ฉันเป็นห่วงพ่อนะ ให้ฉันขึ้นไปเถอะ
เอ็งไม่ใช่ลูกข้า เพราะว่าลูกข้าตอนนี้ มันอยู่กรุงเทพ มันกำลังจะเข้าโรงเรียนในร้อย เอ็งกลับไปเลยไป
โถ่ จะเทียบ นี่แก่หัวงอกจวนจะเข้าโรงอยู่แล้วนะเนี่ยนะ ทำไมมันได้พูดยากพูดเย็นอย่างนี้เล่าเฮ้อ
พ่อบอกฉันได้ไหม แผลที่ถูกยิงอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอก แค่ถักถาก ไกลหัวใจเยอะ
พ่ออย่าโกหกฉันเลย ถ้าแค่ถากๆนะ ป่านนี้พ่อวิ่งเล่นจับโจรไปแล้ว
นี่จะต้องให้ข้าไล่เองกี่ครั้งว่าเองถึงจะกลับไปอ่ะไป
พ่อฉันเป็นห่วงพ่อนะ
บอกให้กลับไป
พ่อ
ไปดิวะ
โถ่เอ้ยพ่อ
ไป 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 ไป
พอแล้วพ่อ พ่อไม่ต้องไล่ฉันละ เดี๋ยวฉันไปเองก็ได้ พ่อดูแลตัวเองด้วยนะ พ่อ
ขอบใจนะหมอ
ผมจะกราบนมัสการลาหลวงพ่อนะครับ
จะเดินพรโยม หมอก็ฉีดยาแก้ปวดให้แล้ว คราวนี้นะ จะลุกมาด่ามาไล่ลูกอีกสักครั้งก็ไม่เป็นไรแล้ว
พ่อเป็นไงบ้าง
เจนก็ข้าบอกแล้วว่าไม่
พ่อ
นี่ โยมเทียบ โยมเคยเข้าใจอะไรบ้างไหม เคยเข้าใจไหม พ่อลูกก็ว่ากันไปเองแล้วกันนะ อาตมาไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว ดื้อชะมัดเลย
พ่อ พ่อเจ็บขนาดนี้ พ่ออย่าดื้อเลยนะ ก็เห็นอยู่ว่าพ่อเดินไม่ได้ ให้ฉันช่วยเถอะนะ
เอ็งอยากจะช่วยข้าจริงๆนะไอ้เจน เอ็งรีบกลับไปกรุงเทพแล้วก็ตั้งใจเรียนให้จบ
พ่อ ก็พ่อเป็นแบบนี้อะ แล้วจะให้ฉันกล้าทิ้งพ่อกลับไปกรุงเทพได้ยังไงอะ
ไปกรุงเทพ ไปมีอนาคต ไม่ได้ทิ้ง ไม่เหมือนแม่เอง
พ่อ ฉันได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันเชื่อว่าเขาจะเป็นเมีย และแม่ที่ดีได้แน่นอน และเขาจะไม่ทิ้งฉัน เหมือนอย่างที่แม่ทิ้งเราไป ฉันสัญญากับเขา ว่าฉันจะเรียนให้จบ และเมื่อฉันได้เป็นนายร้อย ฉันจะไปขอเขาแต่งงาน แล้วเราจะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งนะพ่อนะ
เดี๋ยวไอ้เจน ขอบใจนะ ที่มา